ดังนั้นในข้อตกลงที่เขาไปคุยกัน ตั้งแต่ก่อนลังกาวีแล้วไปพบปะกันที่ลังกาวีและสุดท้ายก็ มีการคุยทางโทรศัพท์กัน ก่อนที่จะ มาที่สิงคโปร์ยืนยันว่าให้เข้ามาเนี่ย ทุกอย่าง เป็นอัน ยกเลิก จะดีลกันไว้อย่างไรไม่มีใครรู้แต่จะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง ที่ได้ตกลงกันไว้ แน่นอน ข้อตกลงที่เคยคุยกัน พบปะหน้ากันที่ลังกาวียกเลิก ข้อตกลง ที่ตกลงกันไว้ ก่อนวันที่ 22 มีการโทรศัพท์เข้ามา เคลียร์กันและได้รับการยืนยันว่าเข้ามาก่อน เดี๋ยวจะจัดการให้ เป็นไปตามที่คุยกันไว้ ยกเลิก ยกเลิกข้อตกลง ไม่กลัว ที่ต้องยกเลิกข้อตกลงและไม่กลัวก็เพราะว่า เรื่องคดี กฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ท่านผู้นำ ทักษิณ ท่านจะเดินทางไปรับทราบคำสั่งของอัยการ ในวันที่ 10 เมษายน ถึงแม้อัยการจะสั่งฟ้อง ท่านผู้นำทักษิณท่านก็ตัดสินใจทีมกฎหมายของท่านตัดสินใจแล้วว่าสู้คดี3 ศาลครับ และท่านมั่นใจว่า3 ศาลที่จะสู้กันไปนี้ กว่าจะถึงศาลสุดท้าย ก็คือศาลฎีกานั้น ท่านจะมีอายุ 80 กว่าปี ใน 5 ปีนี้ ใน 5 ปีนี้ ไม่มีทางที่คำพิพากษาศาลสุดท้ายก็คือศาลฎีกาจะออกมาในคดีกฎหมายอาญา มาตรา 112 ที่ไปฟ้อง ท่าน ผู้นำทักษิณ นี่หมายถึงว่าเลวร้ายที่สุดนะครับ เลวร้ายที่สุดอัยการสั่งฟ้องต่อศาล ก็นำตัวไปที่ศาล แล้วก็ยื่นประกันตัว แล้วก็สู้คดีกัน สู้คดี ในศาลท่านทั้งหลายถ้าเคยไปต่อสู้คดีในศาลท่านก็รู้ว่ามันไม่ได้ปึ๊บปั๊บ มันไม่ได้ เกิดขึ้น และมีผลอย่างทันทีทันใด มีการประเมินกันเรียบร้อย ว่า ต้องใช้เวลามากกว่า 5 ปี คดีนี้ถึงจะเดินทาง ไปถึงคำพิพากษาสุดท้าย ของศาล ฎีกา 5 ปี ดร.ทักษิณก็จะขึ้นสู่อายุ 80 ปี ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าในระหว่างที่เดินหน้าไป 5 ปีศาลต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานั้น จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางใน 5 ปีนี้ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่วิตกกังวล นี่คือเรื่อง ที่ทางฝ่ายท่านผู้นำทักษิณ ท่านตัดสินใจแล้ว นี่คือเลวร้ายที่สุด จะเลื่อนคดีก็ไม่เป็นไร จะมีคำสั่งของอัยการสูงสุดว่าไม่ฟ้องก็ยิ่งดีกับท่านผู้นำแสดงว่า ใต้อุ้มปีกนางพญานั้น ท่านผู้นำทักษิณได้รับการคุ้มครองเต็มที่ ก็ว่าดีครับ แต่ถ้าเลวร้ายที่สุด เขาคิดในเรื่องที่เลวร้ายที่สุดแล้ว อัยการสั่งฟ้องท่านผู้นำทักษิณ ตามกฎหมายอาญามาตรา 112 ท่านประกันตัวท่านสู้คดีกว่าจะถึงศาลฎีกา 5 ปีครับ เอาละครับท่านที่เคารพครับก็ว่าไปในเรื่องของ กฎหมายอาญามาตรา 112 ส่วน กรณี ที่จะมีการฟ้อง ตามประมวลกฎหมายอาญา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ก็ยืนยันครับ ใช้เวลา 5 ปีเหมือนกัน กว่าเรื่องจะไปถึงศาลฎีกา ตอนนี้ท่านผู้นำทักษิณท่านได้ รวบรวมสุดยอด ของมือกฎหมายทั้งหลายแหล่เนี่ยมาอยู่กับตัวเองแล้ว เรื่อง112สู้อย่างไง เรื่อง ที่จะมีการรื้อฟื้น การติดคุกของท่าน ว่าไม่ได้เป็นการติดคุกจริง เป็นการติดคุกทิพย์ติดคุกปลอมแล้วจะเอาท่านไปยัด คุกอีกครั้งหนึ่ง โดยจะดำเนินการ ยื่นคำร้องฟ้องต่อศาล ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 อยู่ในขบวนการทุเลา การจำคุก ต้องสู้กัน 5 ปีครับ ท่านจึงไม่สนใจ ทั้งกฎหมายอาญามาตรา 112 ทั้ง กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 สองมาตรานี้ ยกภูเขาออกจากคุก จะไม่เกิดขึ้นจะไม่มีคำพิพากษาของศาลสูงสุด ใน 5 ปีนี้ 5 ปีนี่ไม่ได้นับปี 67 นะครับเริ่มกระบวนการพิจารณากัน ปีหน้า 68 69 70 71 72 นู่น 72 ครับ ท่านผู้นำทักษิณก็จะมีอายุครบ 80 ปีพอดี ยิ่งแก่กล้าพลังยิ่งแก่กล้าสะสมบารมี สะสมขุนศึกทหารสะสมเจ้าสัวนายทุนสะสมอำนาจ ในรัฐสภา ทั้งสะสมอำนาจในวุฒิสภา 5 ปี แก่กล้าบารมีสูงส่ง หนังเหนียวยิงไม่เข้าแทงไม่เข้า <laughs> ไม่มีใครทำอะไรได้เลย ท่านทั้งหลายครับนี่คือแผนเขา ส่วน ที่มีกลุ่มยุทธศาสตร์ทางการเมือง เสนอว่า ต้องระมัดระวัง หากมีการเผยแพร่ ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นภาพ กล้องวงจรปิด ที่ โรงพยาบาลตำรวจ หรือ ภาพ ที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะต้องถ่าย ทุก2 ชั่วโมง วันละ12 ภาพส่งไปที่เรือนจำแล้วมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย จะทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจของพี่น้องประชาชน อาจจะมีการชุมนุมลุกฮือ ฝ่ายยุทธศาสตร์ทางการเมืองของดร.ทักษิณเข้าประเมินครับว่า ไม่มีผู้นำ ไม่มีผู้นำมวลชน สามารถนำมวลชนลุกฮือขึ้นได้ เพราะ มวลชนต้องไปตามผู้นำ และผู้นำตอนนี้อยู่ในกำมือของ ท่านผู้นำทักษิณเกือบหมด ท่านล็อกไว้หมดครับ หลายคนถูกติดต่อ หลายคนถูกทำความเข้าใจ หลายคนได้ข้อมูลใหม่จากท่านผู้นำจากที่เคยตั้งตัวเป็นอริกันมาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ววันนี้ก็บางคนต้อง เชียร์ นายกรัฐมนตรีเศรษฐา เพราะ ทำความเข้าใจ และได้ข้อมูลใหม่ไปแล้ว พอได้ข้อมูลใหม่ไป <laughs> ก็ เชียร์นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเชียร์พรรคเพื่อไทย เริ่มสอยทีละคนครับใครที่มีความคิด ที่จะนำมวลชน สอยทีละคนสอยทีละคน เมื่อไม่มีผู้นำมวลชน ที่สามารถที่จะนำมวลชนมา จัดการกับรัฐบาลได้ ความคับแค้น ทางจิตใจของพี่น้องประชาชนต่อกรณีถ้าเกิดมันมีภาพ หลุดออกมาก็เพียงแต่เกิดการชุมนุมแบบ ผีพุ่งใต้คือมาแวบแล้วก็หายไปก็จบ ส่วน กลุ่มเยาวชนคนหนุ่มสาว ที่เคยออกมาชุมนุมปี 63 64 ตอนนี้ก็ ถูกล็อกแข้งล็อกขา และเมื่อมองดูเข้าไป ในพรรค ก้าวไกลหากถูกยุบพรรคก้าวไกลก็ไม่มีความต้องการที่จะปลุกมวลชนขึ้นมา เพราะพรรคก้าวไกลต้องการจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง ต้องการจะเอาชนะในการเลือกตั้งไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะถูกยุบ หรือไม่ถูกยุบก็ตาม ดังนั้นมันจึงไม่มีผู้นำมวลชนฝั่ง เยาวชนคนหนุ่มสาวที่นำมวลชนออกมาต่อต้าน ดังนั้นจึงสรุป เป็นการประมวลสถานการณ์ทั้งหมด เสนอไป นางพญาก็เห็นด้วยนางพญาก็รับ ที่จะจัดการดูแลให้การเมืองของ พรรคเพื่อไทย ให้การเมืองของท่านผู้นำทักษิณให้การเมืองของอุ๊งอิ๊งชินวัตรเดินหน้าไปได้ ดังนั้นในข้อตกลงที่เขาไปคุยกัน ตั้งแต่ก่อนลังกาวีแล้วไปพบปะกันที่ลังกาวีและสุดท้ายก็ มีการคุยทางโทรศัพท์กัน ก่อนที่จะ มาที่สิงคโปร์ยืนยันว่าให้เข้ามาเนี่ย ทุกอย่าง เป็นอัน ยกเลิก ข้ามแล้วครับ เพราะท่านผู้นำทักษิณท่านไม่เหมือนเดิม ท่านเป็นตัวใหม่ไปแล้ว ตอนนี้ท่านไม่จำเป็นจะต้องอาศัย การคุ้มครองจากคนที่ท่าน ดิว ที่ลังกาวีแล้ว จบแล้วครับ และตอนนี้คนที่ท่านดิว ลังกาวีดิวเนี่ย ก็ แทบจะหมดหน้าที่ที่จะต้องทวงดิวแล้วเพราะทวงแล้วท่านไม่เอาท่านไม่ให้ท่านไม่ปฏิบัติตาม เขาก็เลิก เมื่อเลิกก็เป็นเรื่องสถานการณ์ใหม่ ก็บอกแล้วว่าคนอย่างท่านผู้นำทักษิณท่านไม่ใช่คนที่สิ้นไร้ไม้ตอกนะครับ เมื่อคนที่ท่านดิว แล้วท่านไม่ยอมปฏิบัติตามดิว บิดดิวหักดิว ท่านก็ข้ามคนที่ท่านดิวไป ไปหาคนที่คุ้มครองท่าน มีศักยภาพเหนือกว่าคนที่ไปดิวกันที่ลังกาวี เดี๋ยวนี้ก็ จับมือกันแล้ว กลมเกลียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเรียบร้อย ยอมเข้าไปซุกอยู่ใต้อุ้มปีกของนางพญา นางพญาก็คุ้มครองเต็มที่ ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าท่านเล่นท่าไม้ตายเดิม ซึ่งก็ต้องยอมรับครับ ว่า ท่านดร.ทักษิณท่านไม่ได้เป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกจริงๆ ท่านผู้นำทักษิณยอม สามารถจะติดต่อสามารถจะเชื่อมโยงสามารถจะเอาใครก็ได้ มาคุ้มครอง และด้วยบารมีของท่านผู้นำทักษิณ ก็จะทำให้องค์กรอิสระต่างๆอยู่ในสภาพณจังงัง ทำอะไรไม่ได้